KoreaKing Diamond X Series รุ่นใหม่อัปเกรดดีขึ้นกว่าเดิม ขอย้ำนะครับว่าเราไม่ได้ใช้ Special Effect ใดๆ
ดีขนาดเลย เวลาใจนะเจ้าก็บ่ต้องใส่น้ำมันเนาะมันก็ทำให้บ่ติดกระทะเจ้า
กระทะเนี่ยดีขนาดเลย ดีไซน์ก็เหมาะขนาดเลยเนี่ย จับถนัดมือ
อุ้ยถ้าเกิดเนี่ยใจความฮ้อนนะฮ้อนเมินฮ้อนนาน ของเปิ่นดีแต้ๆนะกระทะโคเรียคิงเนี่ยเขาใจได้ทุกเต่าเลยนะใจเต่าอะหยังก็ได้ ถ้าบ่ซื้อจะเสียใจเน้อ
กระทะที่ดีต้อง KoreaKing Diamond X Series ไม่ใช้น้ำมัน ก้นกระทะแบบใหม่มีแผ่นแม่เหล็ก กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง ดีกว่าด้วยนวัตกรรม Green Shield ทำความสะอาดง่าย ใช้ได้ทุกเตา เติมความสุขให้ทุกครอบครัวด้วยโคเรียคิง สนใจสั่งซื้อโทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือ ไลน์ แอท โคเรียคิง มีแอดด้วยนะครับ